สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับผู้ใฝ่เรียนรู้ทุกๆท่าน วันนี้ก็ มาในหุ้นสายปันผลนะครับ ใครที่ นะครับชื่นชอบ Passive Income ของแท้ True นะครับ คงจะรักหุ้น STANLY นะครับ STANLY นะครับ อย่างจริงจังจริงใจเลยนะครับช่วงที่ผมศึกษาหุ้นใหม่ๆเนี่ยนะครับ STANLY ที่ผมเข้าไปดูงบในช่วงนั้นราคาอยู่ราวๆ125 บาทนะครับถึง130 บาทประมาณเนี้ยนะครับ ช่วงนั้นโอ้แบบวิเคราะห์งบการเงินแล้วเป็นบริษัทที่แบบน่ารักมากๆนะครับ ผู้บริหารก็ เป็นคนที่แบบฉลาดนะครับ แล้วก็อยู่มาอย่างยาวนานนะครับอย่างเรื่องของการนะครับ ประหยัดค่าใช้จ่ายโดยการนะครับ ก่อตั้งบริษัทร่วมลงทุนอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ช่วยได้เยอะมากๆนะครับในส่วนของหุ้นตัวนี้เพื่อนๆจะเห็นในเรื่องของ growth หรืออัตราการเติบโตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเติบโตของราคาหุ้นตั้งแต่ IPO นะครับ แล้วก็เรื่องของ การจ่ายปันผลเนี่ยคือยังไงก็ growth แบบ 100% จริงๆนะครับแบบสุดยอดจริงๆเลยนะครับ อย่างเพื่อนๆนะครับเห็นตรงนี้นะครับเขาเข้ามาตั้งแต่ปี 2534 นะครับผู้บริหารค่อนข้างเก่งแล้วก็น่ารักเลยทีเดียวนะครับปัจจุบัน 68 เนี่ยเพื่อนๆว่ากี่ปีละ นะครับ34 ปีนะครับ34 ปีแล้วนะครับย่างเข้าปีที่ 35 แล้วนะครับ คราวนี้นะครับ ผมลองให้เพื่อนๆดูว่าทำไมผมบอกว่ามันเป็นโกรททั้งเรื่องของราคาแล้วก็ในเรื่องของ การจ่ายปันผลด้วยนะครับ จากพา10 บาทเนี่ยต้นทุนอยู่ที่ IPO เนี่ย55 บาทจาก55 บาทเนี่ยนะครับ แตกพาลงมาเหลือ 5 บาทเนี่ยเพื่อนๆก็เอาไปหาร 2 หาร 2 ก็แสดงว่าราคา IPO เนี่ยมันอยู่ที่27 บาท นะครับ27 บาท 50 สตางค์ นะครับอันนี้คือต่อหุ้นตั้งแต่ IPO เลยนะครับสมมติว่าใครได้ตั้งแต่ IPO มาไม่เคยขายเลยเนี่ยนะครับ บวกกำไรนะครับก็คือหลายร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับเป็นหุ้นหลายเด้งแล้วนะครับมันหลายเด้งยังไง เฉพาะปันผลตอบแทนอย่างเดียวนี่ก็ไม่รู้กี่เด้งแล้วนะครับถ้าต้นทุนที่27 บาทเนี่ยนะครับ เพื่อนๆเอาง่ายๆนะครับอย่างปี ที่แล้วอย่างปีนี้นะครับเขาจ่ายปันผล 20 บาทต่อหุ้นเนี่ยเพื่อนๆลองเอาไปหาร 27 บาทแล้วคูณด้วย 100 นะครับคูณด้วย 100เราลองคิดคำนวณเลยนะครับเอาของจริงเลยนะครับง่ายๆนะครับว่าถ้าหุ้นตัวเนี้ยนะครับ ใครได้ตั้งแต่ IPO มาไม่เคยขายเลย เน้นแบบคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ นะครับหุ้นตัวไหนดีแล้วนะครับผู้บริหารยอดเยี่ยมแล้วงบการเงินสวยนะครับเน้นซื้อถือลงทุนระยะยาวไปเลยอย่างเงี้ยนะครับก็ นะครับมีโอกาสที่จะ เติบโตไปพร้อมกับบริษัทนะครับเพื่อนๆก็ลองดูนะครับจาก 27 บาท ปัจจุบันอยู่ที่ นะครับ193 บาท ปกติก็จะอยู่ราว200นะครับ220 230อันนี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับอยู่ราวๆนี้ก็ถือว่าโอเคเลย เพื่อนๆว่าขึ้นไปกี่เด้งแล้ว อันนี้คือ capital gain นะ ปันผลเนี่ยเรามาคำนวณ20 บาทต่อหุ้น นะหุ้น 27 บาทเป็นเท่าไหร่ 20 หาร นะครับ 27.5 นะครับคูณด้วย 100 โอ้แม่เจ้านะครับจ่ายปันผลปีหนึ่งเนี่ย นะครับ 72% เพื่อนๆว่าเพื่อนๆได้หุ้นที่จ่ายปันผลราวๆ 60-70% ต่อปีนะครับทุกปีทุกปีทุกปีเนี่ยเพื่อนๆจะขายไหม เพื่อนๆจะขายไหม เอาเฉพาะเนี่ยนะครับ ไม่ถึง2ปี นะครับปันผลมันก็140กว่าเปอร์เซ็นต์ละผมลองคูณ2ดูนะครับสมมติว่า2ปีนะครับ คูณ2นะครับเท่ากับได้รับปันผลอยู่ที่ 145% เราลบภาษีหน้าที่จ่ายนะครับ 10% เอาทั้ง2ปีเลยนะครับเหลือ 130% ต่อปี เห็นไหมครับ ก็ถ้าได้รับปันผลนะครับ ในอัตราประมาณนี้นะครับเราตีไว้ว่าไม่เอา30เราเอาแค่100เนี่ยนะครับ2ปี100 2ปี100 2ปี100นะครับผมนับแค่ นะครับ10ปีหลังเนี่ย20ปีแรกเนี่ยเราไม่พูดละนะครับสมมติว่า10ปีหลังเนี่ยคุณได้ นะครับเงินปันผลตอบแทนเนี่ยนะครับ2ปี 100% 2 ปี 100% เนี่ยคุณได้5หุ้น5เด้งแล้ว นะครับลองคิดดูว่าพลังทวีของการซื้อถือลงทุนในหุ้นปันผลที่คุณภาพยอดเยี่ยมเนี่ย มันให้ผลตอบแทนเยอะขนาดไหนนะครับเฉพาะส่วนต่างราคาเนี่ยนะครับผมคิดตัวเลขกลมๆง่ายๆแล้วกัน200ก็แล้วกันไม่ต้องเอา200เอานี่แหละเพราะมันมีเศษอยู่นะครับ27 บาท 193.5 หารด้วย 27.5เป็นหุ้น7เด้ง หักต้นทุนออก1เด้ง คุณบวกอยู่ 600% สวยๆเลยนะครับ 34 ปีเนี่ย capital gain บวกอยู่ 600% แล้วได้รับปันผลเนี่ยนะครับ ได้รับปันผลปีหนึ่ง 60-70% 60-70% เนี่ยทุกปีทุกปีนี้จะขายทำไม ก็เอาไว้ให้เป็นมรดกแก่ลูกแก่หลานนะครับ สบายๆเลย ถามว่าลงทุนเท่าไหร่ ลงทุนล้านหนึ่งได้ปี6 แสน6 6 7 แสน6 7 แสน6 7 แสนอย่างนี้ ลงทุน 10 ล้านก็ปีหนึ่งก็6 7 ล้าน 6 7 ล้าน 6 7 ล้านอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือแบบเพื่อนๆควรจะหาหุ้นแบบประมาณนี้เลยนะครับ เราไปดูตัวอย่างงบการเงินนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่มี MOS มากๆเลยนะครับ มี MOS ประมาณ 53% เห็นไหมครับ มีส่วนลดนะถึง 53%เลยทีเดียวมูลค่ากิจการนะครับ Market Cap น่ารักนะครับ 14,826 ล้านนะครับ ตรงนี้นะครับ ราคามีส่วนลดจากมูลค่าตามบัญชีที่บันทึกไว้ มี discount อีก 31%นะครับ จากมูลค่าตามบัญชีนะครับ PE อยู่ที่ 8 เท่ากว่า เห็นไหมครับ เป็นหุ้นแบบสายปันผลนะครับราคานะครับ กรอบราคา 1 ปีที่ผ่านมาเนี่ย52 สัปดาห์ High Low High เห็นไหมครับ2บาท25เอ้ย225นะครับ ต่อหุ้น ลงไปต่ำสุดนะครับ 178 บาทต่อหุ้นนะครับ ช่วงก่อนหน้านี้ไม่กี่วันก็อยู่ราวเนี้ยนะครับ 180 100 อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ คราวนี้นะครับพอเราดูคร่าวๆประมาณนี้แล้วนะครับ เราก็ดูในส่วนของสิทธิประโยชน์นะครับ เห็นไหมครับ เขาจ่ายปันผลอยู่ราวเนี้ยนะครับนะครับ20 บาท 20 บาทต่อหุ้นต่อหุ้นนี้ปี 66 67 68 นะครับ เป็นสายปันผลแล้วนะครับ เป็นสายปันผล ถือว่าเป็น defensive stock นะครับ หุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานแข็งแกร่งนะครับ โครงสร้างทางการเงินที่โอเค แล้วก็จ่ายปันผลสม่ำเสมออย่างนี้ เราไปดูตัวเลขงบการเงินตัวอื่นกันบ้างนะครับ ตัวเลขงบการเงินนะครับ มีเซียน VI มาซื้อถือลงทุนอยู่ด้วยนะครับ คุณปริญญาเทียนวอนนะครับเพื่อนๆท่านใดรู้จักบ้างนะครับ อันนี้ในส่วนของตัวเลขอื่นๆนะครับ ตัวเลขอื่นเราก็พิจารณาไปนะครับ 14,000มีเงินสดอยู่ในมือนะครับ1,600 กว่าล้านนะครับเป็นผู้บริหารที่รอบคอบขนาดไหนเพื่อนๆลองดูนะครับ เงินเบิกเกินบัญชีไม่มีเลยนะครับหนี้สินนะที่เป็นเจ้าหนี้การค้าเนี่ยอันนี้ก็คือไม่มีภาระดอกเบี้ยนะครับ คราวนี้ในส่วนของหนี้สินระยะยาวที่ถึงกำหนดชำระภายใน 1 ปีไม่มีเลยในแต่ละปีแต่ละปีเห็นไหมครับ คราวนี้ในส่วนของหนี้สินรวมทั้งหมดเลยนะครับ 2,800 กว่าล้านนะครับ อันนี้ก็เป็นหนี้สินที่มีภาระผูกพันตามกฎหมายผลประโยชน์พนักงานนะครับ เราหักเจ้าหนี้การค้าออกไปพันกว่าล้าน ก็จะเหลือประมาณสักพันหกพันเจ็ดนะครับ1,600 1,700เนี่ยตรงเนี้ยนะครับพอเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้น 20,000 กว่าล้าน เพื่อนๆว่าหนี้น้อยไหมนะครับ เป็นบริษัทที่แบบหนี้โคตรน้อยเลยกำไรสะสมเป็นยังไงนะครับ เพื่อนๆลองดูว่ากำไรสะสมเนี่ยนะครับ 19,000 กว่าล้าน เพื่อนๆดูส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ ดูเนี้ยนะครับ 21,337 ล้านนะครับส่วน กำไรสะสมเนี่ย 19,000 เนี่ยสูงกว่า Market Cap ที่ 14,000 กว่าล้านอีกนะครับ 14,000 กว่าล้าน Market Cap นะครับ หุ้นตัวไหนนะครับที่กำไรสะสมเนี่ย นะครับได้สัก 50% ของอะไรครับ ถ้ามีกำไรสะสมนะครับสัก 50% ของ Market Cap ขึ้นไปเนี่ยโดยที่นะครับอายุอานามสัก 10-20 ปีขึ้นไปเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ ยอดเยี่ยมเลยทีเดียว อย่างตัวเนี้ยนะครับ30 กว่าปีมันเกิน Market Cap ไปเยอะเลยนะครับส่วนของกำไรสะสม เราไปดูฐานะทางการเงินนะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับ อัตราส่วนทางการเงินสภาพคล่อง เพื่อนๆเคยเห็นหุ้นที่แบบ อัตราส่วนสภาพคล่องเนี่ย6เท่า 7 เท่าอย่างเงี้ยรักษาระดับประมาณเนี้ยนะครับคือ 2 เท่าเนี่ยคือเราว่ายอดเยี่ยมแล้วนะอันนี้คือโคตรยอดเยี่ยมเลย เพื่อนๆลองดูหนี้สินนะครับ อย่างที่บอก หนี้สินตรงเนี้ยนะครับมันก็จะเป็นเรื่องของประกันผลประโยชน์พนักงานอะไรต่างๆเรื่องของภาษีนะครับ หนี้สินระยะยาวมันมองไม่เห็นนะครับมันมีหนี้สินพวกเจ้าหนี้การค้าหนี้สินระยะสั้น ก็ไม่เห็นอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นบริษัทที่แบบว่านะครับผู้บริหารเนี่ยคือสุขภาพหุ้นเนี่ยสำคัญมากตรงเนี้ยอัตราส่วนทางการเงินเมื่อกี้เราดูเนี่ย นะครับฐานะทางการเงินสุขภาพหุ้นถือว่าโคตรยอดเยี่ยมเลยนะครับหุ้นแนวเนี้ยต้องเป็นหุ้นในดวงใจของเซียน VI ของแท้เลยนะครับอันเนี้ยนะครับ คราวนี้มันอยู่ที่ราคาที่จะเข้าซื้อละนะครับถ้าใครเข้าซื้อถือลงทุนในราคาที่เหมาะสมนะครับเน้นถือลงทุนระยะยาวในสบายใจเลยนะครับ อันเนี้ยไม่ใช่คำแนะนำให้ซื้อแต่ว่าเรามาพิจารณาตัวเลขแห่งความเป็นจริงแล้วเพื่อนๆจะต้องเก่งเรื่องการประเมินราคาหุ้นนะครับถ้าประเมินไม่เป็นก็อาจจะพิจารณาใต้คลิปนะครับ ใต้คลิปต่างๆก็ อาจจะลองพิจารณานะครับในส่วนของตัวนี้นะครับเพื่อนๆลองดูนะครับว่าวงจรเงินสดเป็นยังไงบ้างเงินไหลเข้าสู่กิจการประมาณ2เดือน ในส่วนของสภาพคล่องเขาสูงอย่างเงี้ยเขาไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับปกติ2เท่าก็เอาอยู่ นะครับรายได้ไหลเข้าสู่บริษัทใช้ระยะเวลานะครับเงินเดินทางกำลังจะมาเนี่ยนะครับ2เดือน เงินไหลออกก็ประมาณเดือนครึ่งตรงนี้6เท่าเนี่ยนะครับ ตรงนี้สภาพคล่องเงินสดอยู่ในมือเยอะเนี่ยนะครับหมุนในกิจการได้ตั้งหลายรอบนะครับอันเนี้ย6เท่าหมายถึง6รอบ6ปีผมเอาหาร2ก็ได้นะครับหมายความว่าถ้าไม่มีรายได้เข้ากระเป๋าเลยบริษัทเนี่ยผมหาร2เนี่ยนะครับปีละ2เท่า2เท่า2เท่าเนี่ยนะครับอยู่ได้สบายๆนะครับโดยที่ไม่ต้องปลดพนักงานใน3ปีบัญชีอย่างนี้นะครับอันเนี้ยผู้บริหารรอบคอบไหม นึกถึงGoogle เลยนะครับนึกถึง Google เลยผู้บริหารนี่บอกเลยนะครับ เงินสำรองนะครับที่แบบว่า ถ้า Google เนี่ยนะครับ พูดง่ายๆคือไม่มีรายได้เลยเนี่ยเป็นปีๆเนี่ยนะครับปี 2 ปี 3 ปีเนี่ยเขาสำรองนะครับผลประโยชน์พนักงานนะครับเงินเดือนอะไรต่างๆให้รันได้นะครับเป็นปีๆเลยอย่างเงี้ยนะครับนะอย่างตัวอย่างหุ้นเนี้ยของไทยเนี่ยคิดดูนะครับ เราอะศึกษา หุ้นหลากหลาย ต่างประเทศในประเทศหรือดูงบการเงินไปเราจะเห็นของดีของเราเองนะครับ อันนี้เรามาดูในส่วนของงบกระแสเงินสดกันบ้างนะครับเงินสดสุทธิจากกิจกรรมการดำเนินงานเป็นไงบ้าง บางปีก็ลงทุน เยอะอยู่นะครับอันนี้เงินสดสุทธิจากกิจกรรมดำเนินงานนะครับ ประมาณนี้นะครับอันนี้ลงทุน 1,500 นี่ลงทุน 2,900 ลงทุน 1,200 อย่างนี้นะครับแล้วก็มีรายได้ประมาณเนี้ยนะครับ 2,000 3,000 ล้านนะครับอยู่ราวๆนี้นะครับอันนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ ถ้าพูดกันนะครับ อันนี้ 6 เดือนของปี 67เนี่ย6 เดือนของปี 67กำไรสุทธิต่อหุ้นเนี่ยนะครับจะอยู่ที่อันนี้กำไร ต่อหุ้นนะครับกำไรสุทธิต่อหุ้นปี 67เนี่ย8 บาทต่อหุ้น นี่ปี 68 เห็นไหมครับ12 บาท 87 อันนี้ก็กระเตื้องขึ้นมานะครับถ้าเรามองถ้าเราคูณ2ก็น่าจะราวสัก24 หรือ 20นะครับน่าจะมากกว่าปี 67 อย่างนี้นะครับอย่างนั้นก็เป็นหุ้นจ่ายปันผลโดยเฉพาะเลยได้มา 22 จ่าย 20 ได้มา 22 จ่าย 20 อย่างเงี้ยเขาเหลือไว้ในกิจการนะครับเป็นกำไรสะสมแค่2 บาท 2 บาทกว่าเองนะครับก็เลยกลายเป็น defensive stock นะครับหุ้นสายปันผลแบบจ๋าๆเลยนะครับรักเลยนะครับเพราะว่ามันผ่านเลยช่วงเป็น growth มาเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวผมก็จะพาเพื่อนๆไปดูภาพรวมนิดหนึ่งนะครับว่า รายได้เป็นยังไงอะไรยังไงนะครับในส่วนตรงบริษัท STANLY นะครับเห็นไหมครับรายได้รวมเราดู 6 บรรทัดเนี่ยนะครับเพื่อนๆจะเห็นเลยว่ามันอยู่ราวๆเนี้ยนะครับเห็นไหมครับหมื่นกว่าล้านเห็นไหมครับก็ประมาณนิ่งๆประมาณเนี้ยนะครับรายได้ 1,500 1,700 1,700 1,300 นะครับอะไรเงี้ยนะครับปีนี้เยอะหน่อยนะครับ6 เดือน อันนี้ในส่วนของความรู้ความสามารถของผู้บริหาร อยู่ระดับดีอยู่ในระดับมาตรฐานเลยนะครับประมาณ 8% อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้หลุดไปบ้างนะครับประมาณหลักๆแล้วประมาณ 8% นะครับจ่ายปันผลเป็นยังไงบ้างนะครับผู้บริหารมีน้ำใจไหมเขาจ่ายปันผลนะครับ จ่ายปันผลทุกปีเนี่ยครับเฉลี่ยแล้วถึง 5% ไหม นะครับเพื่อนๆลองดูนะครับเฉลี่ยถึง 5% ไหม มันถึงอยู่แล้วนะครับเฉลี่ยถึง 5% อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ในส่วนของหุ้น STANLY นะครับอันนี้ก็มูลค่าตามบัญชี ของเขา250 บาทแต่ว่าซื้อขายอยู่บนกระดาน เดี๋ยวนะครับอันนี้ปี 64 นะครับ อันนี้ปี 6 68 นะครับ เห็นไหมครับ มูลค่าตามบัญชีคือ 278 บาท แต่หุ้นตอนนี้อยู่ที่ราคา 193 บาท อันนี้ราคาตลาดนะครับMarket Cap ก็เห็นไหมครับ ขึ้นไป 200 กว่าบาทบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ลงมาบ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของ PE PE เฉลี่ย 3 ปีไม่เกิน 15 เท่านะครับ ไม่ถึง 10 เท่าด้วยซ้ำไปนะครับ อันนี้ในส่วนของหุ้น STANLY เราไปสรุปด้วยเทคนิคกันบ้างนะครับ ในส่วนของกราฟเทคนิคนะอันนี้ time frame month ภาพรวมใหญ่เนี่ย ผมมองว่าช่วงนี้นะครับกรอบนี้นะครับเป็นกรอบสะสมหุ้นนะครับ สะสมหุ้นเห็นไหมครับ อันนี้หลายเดือนเลยนะครับ แล้วก็ถีบตัวขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับอยู่ในช่วงสะสมหุ้นเนี่ยก็จะอยู่ในช่วง170 160 ถึง190 ประมาณเนี้ยนะครับประมาณ 20-30 บาทนะครับในช่วงเนี้ยนะครับห่างกันอย่าง 170 ถึง 190 170 160 ถ้าลงมานี่ก็ประมาณ 160 เห็นไหมครับ ถ้าเส้นเนี้ยประมาณ 160งั้นในกรอบเนี้ยนะครับ sideway เนี่ยเป็นช่วงสะสมหุ้นเห็นไหมครับ ช่วงที่มันเป็นแท่งลงมาอย่างเงี้ยนะครับ ในช่วงเนี้ยนะครับ อย่างตรงกลางของโซนตรงเนี้ยถ้าใครเก็บสะสมตรงเนี้ยจะยอดเยี่ยมมาก ตอนนี้มันก็ปรับตัวขึ้นมานะครับสวยๆ ตรงนี้ก็เป็นอะไรที่แบบน่าสนใจนะครับว่ามันจะกลับตัวนะครับ ถ้าใครที่ดูเรื่องของแท่ง imbalance เป็นนะครับ จะเห็นได้เลยว่าถ้ามันมีแท่งเขียวเต็มแท่งขึ้นไปเนี่ย ส่วนมากจะถ้าในเชิงของเทคนิคนะครับ มันก็จะมีการปรับตัวลดลงมานะครับ อันนี้เห็นไหมครับ อันนี้เป็นสัญญาณของกราฟราคานะครับเทคนิคที่ส่งสัญญาณว่าโอเคนะครับ ฉันจะปรับตัวลดลงนะเนี่ยถ้าใครเจอแท่งแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ต้องขายละนะครับ ขายทำกำไรนะครับเพราะว่ามันส่งสัญญาณถอดไส้แบบนี้ไม่ได้ถอดไส้แบบจะขึ้นไปนะครับ มันถอดไส้เพื่อจะลง เพราะว่านะครับ location ที่ time frame month แท่งนี้นะครับ มัน reject เนี่ยมันไม่ใช่อยู่ในฐานะที่เป็น location ที่มันจะขึ้นไปนะครับ มันตรงกันข้ามเลยนะครับ แต่ถ้าไส้เนี่ยกลับหัวอยู่ข้างบน อย่างเงี้ยก็ลงเหมือนกัน ไส้กับอยู่ข้างล่างก็ลงเหมือนกัน ทุกคนงงไหมครับ แต่ถ้า location ของมันนะครับ reject แบบเนี้ยอยู่ข้างล่าง สมมติว่า reject อยู่แท่งนี้นะครับ อย่างเงี้ยมันคือมันจะไปอย่างนี้นะครับ ยกตัวอย่างอย่างตัวเนี้ยนะครับ ก็ยังลงมาอีกแท่งหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นแท่งแดงแล้วค่อยๆ ปรับตัวขึ้นอย่างเงี้ยเพื่อนๆจะเห็น reject นะครับ เพื่อนๆจะเห็น reject อย่างนี้ ถ้า reject อยู่ไส้ข้างล่าง และอยู่ในฐานะที่เป็นแนวรับ นะครับหรือจะเป็นเบรกหลอกเบรกจริงแล้วแต่อย่างเงี้ยเห็นไหมครับอันนี้คือ reject ไส้อยู่ข้างล่างแนวรับ time frame มันก็แท่งต่อแท่งเลยก็ได้นะครับแท่งหนึ่งก็นะครับ low ก็เป็นแนวรับ high ก็เป็นแนวต้าน เอาอย่างนี้เลยง่ายๆเลยนะครับอย่างตรงเนี้ยพอ reject ปุ๊บก็ถีบตัวขึ้นไปแบบมโหฬารเลยนะครับ2แท่งเนี้ย2เดือน นะครับมีการสะสมหุ้นแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับจิบน้ำชาไปสะสมหุ้นไป2เดือนนะเพื่อนๆตั้งซื้อเก็บไปแล้วก็โอ้โหดันขึ้นไปเท่าไหร่นะครับจากเนี้ย180 บาทขึ้นไป40 บาทเนี่ยถามว่าเพื่อนๆบวกกำไรประมาณ 25% นะครับ 20-25% อย่างตรงเนี้ยถ้าใครดูแท่ง imbalance เป็นมันปรับตัวลงไปมันก็จะขึ้นไปอย่างตรงนี้ณปัจจุบันไอ้ตรงนี้ลงมาเห็นไหมครับก็มาเจอตรงนี้ นะครับอันนี้ก็เรื่องของแท่ง FVG นะครับตรงเนี้ยมันเกิด gap หรือช่องว่างของราคาระหว่างแท่งเขียวแท่งที่3กับแท่งเขียวแท่งที่1อันนี้ก็มองเป็นเรื่องของ fair value gap นะครับอันนี้แท่งที่3นะครับอันนี้แท่งที่2ถ้าไส้ของแท่งที่1กับแท่งที่3เนี่ยนะครับมันลงมาไม่บรรจบกันไม่ชนกันนะมันเกิดช่องว่างตรงนี้มันจะต้องลงมาปิดมันก็ลงมาปิดนะครับพอมันลงมาปิดปุ๊บนะครับ เพื่อนๆครับมันก็เป็นโอกาสที่เราจะเก็บหุ้นนะครับถ้าใครดูกราฟเทคนิคเป็นนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับสายปันผลจ๋าๆเลยนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะมั่งคั่งร่ำรวยอย่างมหาศาลเพื่อประโยชน์สุขอันใหญ่หลวงยิ่งขึ้นไปตลอดปีและตลอดไป ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับโชคดีในโลกแห่งการลงทุนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังทุกๆท่านสวัสดีครับ